ท่านผู้ชมครับ กลับมากับศึกมวยไทยมาราธอนวีโก้แชมป์และคาราวาน CPF กันอีกครั้งครับ เราได้แชมเปี้ยนประจำปี 2557 Champ of the Champ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นั่นก็คือน้องโอไก่ย่าง 5 ดาว ตอนนี้เขาเตรียมจะลงไปรับรางวัลใหญ่ก็คือรถยนต์ไฮลักซ์วีโก้แชมป์ TRD Sportivo รุ่น Smart Cab มูลค่า 710,000 บาท จึง 12,000 บาทข้างล่าง แต่คู่ต่อไปของรายการก็น่าสนใจไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ กับยอดมวยไทย ยอดมวยกตัญญูคนนี้ นักชกแชมเปี้ยนมวยไทยมาราธอนประจำสนามที่ 4 ปี 2555 ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักชกจากจังหวัดมหาสารคาม จากประเทศไทย เข้มศิษย์สองพี่น้อง และคู่ชกของเข้มศิษย์สองพี่น้องครับ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากดินแดนจังกี้นะครับ นั่นก็คือ จากสหรัฐอเมริกาครับนักชกรายนี้ มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา Ladies and gentlemen, please welcome the fighter from United States of America, Warren Strawny. ยอดนักชกชาวไทย จะพบกับยอดนักชกจากสหรัฐอเมริกา ปรบมือดังเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้สักครั้งหนึ่ง ความเร้าใจเริ่มต้นแล้วครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่เป็นมวยไทยคู่พิเศษนะครับหลังจากที่เราได้เดอะแชมป์หรือซุปเปอร์แชมป์ไปแล้ว เข้มศิษย์สองพี่น้องกับนักสู้จากอเมริกานะครับนั่นก็คือวาเรน สตาวูนี่ดูเฉพาะหน้าตารูปร่างนี่น่ากลัวจริงๆครับ
มาดูว่าทางเข้มนะครับเข้มศิษย์สองพี่น้อง รายนี้เป็นยอดมวยว่างั้นเถอะเป็นยอดมวยตลอด ในน้ำหนัก154 ปอนด์นะครับ แชมป์มาราธอนของโตโยต้าสนามที่4ปี55นะครับ วันนี้ชกกับนักมวยชาวอเมริกาคือสตาร์วูดี้ เป็น
สู้กันแบบมวยไทย3ยก ติดตามเลยนะครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ นักมวยเก่าของไทยเรานะครับก็คือแสนชัยโจ๊กเกอร์
วันนี้ดูกันเต็มอิ่มครบทุกรูปแบบครับทั้งมวยไทยมวยเทศ ต้องบอกว่ามวยไทยเป็นมรดกโลกไปแล้วครับมีทั้งเอเชียมีทั้งยุโรป ควบคุมไปทั่วทั้ง6ทวีป นี่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆครับ
วันนี้ในศึกมวยไทยมาราธอนวีโก้แชมป์แล้วก็คาราวาน CPF นะครับ เราก็ได้ซุปเปอร์แชมป์ไปแล้วนะครับวันนี้ก็คือน้องโอไก่ย่าง5ดาว
ครับเดี๋ยวจะมีพิธี มอบรถยนต์โตโยต้าอย่างเป็นทางการนะครับส่วนโปรแกรมของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นในเดือนหน้านะครับพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายนนั้นจะเป็นศึก CP Fresh Mart เขย่าบัลลังก์โลกและคาราวาน CPF เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับก้องฟ้าป้องกันแชมป์ ทองเจ็ดสีถ่ายทอดสดเริ่มบ่ายโมง
อ้าว
3 ชั่วโมงเหมือนวันนี้ครับ
ต้องระวังครับ นักมวยจากอเมริกาหรือว่าฝั่งยุโรปนั้นใหญ่กล้ามเนื้อความแข็งแรงเขาแข็งแรงกว่าเรานะ
โอ้โห
อ้าว
ครับฟัดไปฟัดมานี่นาทีนี้มีศอกโต้แล้วนะครับไม่ใช่ฝรั่งธรรมดาครับนี่เป็นฝรั่งขึ้นห้างนะครับ
มาดูเคราเห็นน่ากลัวจริงๆครับ
นัก
สำหรับ
วาเรน
วอร์เรน สตาร์วูนี่
อ้าว ดูลีลาของยอดมวยโอ้โหลูกนี้โอ้โห
โอ
ทีมอีก้ดอกหนึ่ง
ย
ล้มทั้งยืนเลยครับ
โอ้
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเข้มศิษย์สองพี่น้องอาวุธนั้นครบเครื่องอยู่แล้วครับ
ดอกนี้ไม่ดูไม่ได้นะครับโอ้โหมันต้องยอมรับ
โอ้โห
นี่
สุดๆจริงๆนะครับ
ทีบหวังน็อกนะครับเข้มถีบลูกนี้
ไปกระชากหนวดเสือเสือตื่นเลยครับเลยถีบเข้ายอดหน้าครับ เข้มนั้นครบเครื่องอยู่แล้วครับอาวุธศิลปะแม่ไม้มวยไทยโอ้
โอ้โห
แทงซ้ายดอกเดียวครับ
โอ้โห
โอ้โห
อยู่เลยครับ
ร้องเลยนะครับ
อยู่เลยครับ
ครางเลยโอ้โหจุก้จุกโอ้ย
โอ นี่นะครับ พิษสงของมวยไทยครับ
6 7
โอ้ย
8
โอ้ย
ยิงปืนกล
เท่าไร
จบครับ
เลยครับเรียบร้อยครับ
เท่าไร ยิ่งนับมากยิ่งกองเร็วนะครับ
แค่8นะครับโอ้โหเจ็บมากครับ
โอ้โห
เจ็บมากจริงๆครับวาเลน สตาวูนี่ โอ้โห
แทงซ้ายดอกนี้ทะลุถึงแผ่นหลังเลยครับ
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่แหละครับเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติ
ชมโฆษณาครับ ชมโฆษณาเดี๋ยวกลับมาชมภาพช้าครับจึกเดียวอยู่จึกเดียวอยู่ กลับเข้าสู่เอเชียทีครับชมภาพช้าซะก่อนครับเม็ดเดียวเด็ดขาดแต่ว่าอาวุธหนักๆนั้นเริ่มตั้งแต่แข้ง ถีบ ดูนะครับ หนักจริงๆครับ สับศอกครับ และดูนะครับ ถีบลูกนี้ครับถีบเข้าลูกกระเดือกครับ แรงมากครับคอเกือบหักครับ แต่ว่าลูกจบ ลูกนี้ครับลูกจบ ลงเลยครับ จึง เต็มเต็มครับ
โอ้โอ้
เด็ดขาดจริงๆครับแทงซ้าย เข้าลิ้นปี่ สุดท้ายครับ ประกาศชัยชนะเชิญครับ เด็ดขาดจริงๆครับ พักชมโฆษณาครับ